ครับสวัสดีอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะมาคุยกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการกันส่วนของ คู่สมรสที่อยู่ในเรื่องของสินสมรสนะครับนะปัญหาเนี่ย มีหลายคนมาถามผมเยอะมากมายนะครับนะกรณีที่ว่าสามีหรือภรรยานะครับนะไปเป็นลูกหนี้ตามคำพิพากษา สมมติว่าเป็นลูกหนี้ของแบงค์นะครับหรือว่าเป็นลูกหนี้ของ เงินกู้หรือลูกหนี้คนอื่นก็ตามนะครับนะ มีคนถามว่า กรณีแบบนี้นะครับนะคู่สมรสเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะกันเงินส่วนขายทอดตลาดของสินสมรสเนี่ย กันได้ยังไงนะ เกินจากระยะเวลา หลังขายทอดตลาดได้หรือไม่นะวันนี้ผมจะมาให้คำตอบนะครับนะ มันก็จะมี ในเรื่องของการกันส่วนของเงิน ของคู่สมรสนะครับที่เรียกว่าสินสมรสนะ ที่โดนไปครึ่งหนึ่งเนี่ยนะ สามารถจะทำได้ยังไงนะผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับนะก็ไปค้นคว้าในเรื่องของคำพิพากษาฎีกามานะครับนะก็จะพูดพร้อมประกอบตัวอย่างนะครับนะปัญหาของสินสมรสเนี่ยนะ และก็หนี้สินเนี่ยที่คู่สมรสเนี่ยนะไปก่อให้เกิดขึ้น นะครับมักเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นอยู่เสมอนะแล้วก็ทำให้มันมีประเด็นต้องขบคิดอยู่เสมอเช่นกันนะครับปัญหาทำนองนี้เนี่ยอาจเกิดขึ้นได้หลายขั้นตอน นะรวมไปถึง ในชั้นที่เขาเรียกว่าในชั้นบังคับคดีนะครับที่มีการนำสินสมรสเนี่ยไปขายทอดตลาดนะเพื่อจะนำเงินเนี่ยไปชำระให้แก่เจ้าหนี้ตามคำพิพากษานะปัญหาที่จะนำมากล่าวนี้นะครับนะตอนนี้เนี่ยจะเป็นกรณีที่เจ้าหนี้เนี่ยไปยึด เขาเรียกว่าไปยึดทรัพย์สินนะครับนะที่เป็นสินสมรสไปขายทอดตลาดและคู่สมรสอีกคนนึงเนี่ยนะหรือว่าอีกฝ่ายนึงเนี่ย นะมาขอกันส่วนเงินที่ได้จากการขายทอดตลาดเนี่ย หลังพ้น15วันนะครับ นับแต่วันขายทอดตลาดได้หรือไม่นะ ตามกฎหมายเนี่ยเขาบอกว่าหลังพ้นกำหนด15วันเนี่ยทำได้หรือไม่นะครับนะ ผมยกตัวอย่างแล้วกันครับนะเช่น ในบอใบไม้นะครับนะอักษรย่อนะครับ กับนางกอไก่เนี่ยเป็นสามีภรรยากันนะครับนายบอใบไม้เนี่ยนะไปซื้อที่ดินแปลงหนึ่งนะครับมาโดยระบุชื่อของนายบอใบไม้เนี่ยเป็นเจ้าของในโฉนดที่ดิน เพียงคนเดียวนะครับนะอันนี้เป็นตัวอย่างนะต่อมานายบอใบไม้เนี่ยนำที่ดินแปลงดังกล่าวเนี่ยไปจดทะเบียนจำนองไว้กับธนาคารแห่งหนึ่ง นะ ภายหลังเนี่ยนะจากนั้นเนี่ยนายบอใบไม้เนี่ย นะครับ แล้วก็ นางขอไข่เนี่ยนะสมมุติว่าเป็นนางขอไข่เนี่ย นะครับได้จดทะเบียนหย่าจากกันนะหลังจากหย่าแล้วเนี่ยนะ นายบอใบไม้เนี่ยได้นำเงินของตนเนี่ยนะไปไถ่ถอนจำนองที่ดินแปลงดังกล่าวจากธนาคาร นะครับ ต่อมานะครับ นายบอใบไม้เนี่ยนะ ถูกเจ้าหนี้รายหนึ่งนะครับ ฟ้องให้ชำระหนี้ที่ค้าง นะครับศาลได้พิพากษาให้นายบอใบไม้เนี่ยชำระเงินจำนวน 500,000 บาทพร้อมดอกเบี้ยนะครับ เจ้าหนี้เนี่ยนะได้นำเจ้าพนักงานบังคับคดีนะครับ ไปดำเนินการยึดที่ดินแปลงดังกล่าวนะครับ แล้วก็ขายทอดตลาด นะจนเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว นะตามขั้นตอนนะครับนะภายหลังขายทอดตลาดได้ประมาณสักเดือนหนึ่งเนี่ยนะ นางขอไข่เนี่ยทราบเรื่องนะครับ จากการขายทอดตลาดที่ดินแปลงดังกล่าวเนี่ย ได้ยื่นคำร้องนะครับ ขอกันส่วนเงินที่ได้จากการขายทอดตลาดนะครับ โดยอ้างว่าที่ดินแปลงดังกล่าวเนี่ยนะเป็นสินสมรสระหว่างนายบอยไม้กับนางขอไข่ นะ และเจ้าหนี้เนี่ยได้ยื่น คำร้องคัดค้านเข้าไปนะครับ ว่านางบอใบไม้เนี่ยนะไม่มีสิทธิ์ขอกันส่วนเงิน เนื่องจากได้ยื่นคำร้องเกินกำหนด 15 วัน นะนับแต่วันขายทอดตลาด นอกจากนั้นเนี่ยนะ นายบอยไม้เนี่ยได้ใช้เงินส่วนตัวเนี่ยไถ่ถอนจำนองที่ดินแปลงดังกล่าวไปแล้วนะจากธนาคารเนี่ยนะดังนั้นเนี่ย หากจะมีการขอกันส่วน ต้องคิดหักเงินที่นายบอยไม้เนี่ยนะใช้ในการไถ่ถอนจำนองออกจากเงินที่ นางขอไข่เนี่ยจะมีสิทธิ์ ขอกันส่วนเสียก่อน เขาว่ามาอย่างนั้น นะกรณีแบบนี้นะครับนะมันเป็นเรื่องของสิทธิของเจ้าหนี้ เขาเรียกว่าเป็นสิทธิของเจ้าของรวมนะครับที่ถือว่ามีสิทธิ์ร่วมด้วยนะครับในทรัพย์สินที่ถูกบังคับคดี นะครับจนมีการขายทอดตลาดไปว่าจะมีสิทธิ์ดำเนินการยังไงได้บ้างนะเพื่อคุ้มครองสิทธิ์ของตน นะอันนี้เขาเรียกว่าการกันส่วน แต่จากข้อเท็จจริงเนี่ยนะมันเกิดขึ้น ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยนะมันไม่ปรากฏว่าในขณะที่มีการหย่ากันนั้นนะทั้งสองคนเนี่ยได้มีข้อตกลงกันยังไงบ้าง เกี่ยวกับสินสมรสโดยเฉพาะที่เกี่ยวกับที่ดินแปลงดังกล่าวนะจึงต้องถือว่าที่ดินแปลงดังกล่าวเนี่ยยังคงเป็นกรรมสิทธิ์ร่วมกันระหว่าง นายบอยไม้และนางขอไข่ เนื่องจากเป็นทรัพย์สิน ที่นายบอยไม้เนี่ยได้มาระหว่างสมรสกับนางขอไข่ นะ ส่วนปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับนะ จากการคัดค้านของเจ้าหนี้เนี่ยเกิดจาก ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนะครับ ภาคบังคับคดีที่มีการแก้ไขใหม่นะครับได้มีการกำหนดรายละเอียดมากขึ้น นะครับเกี่ยวกับสิทธิของผู้ที่มี ทรัพยสิทธิ์ที่จะได้รับส่วนแบ่งหรือว่าได้รับชำระหนี้จากเงินที่ได้จากการบังคับคดีโดยตามมาตรา 324 นะได้กำหนดวิธีการ นะครับให้ได้รับชำระหนี้ ของผู้มีทรัพยสิทธิ์และบุริมสิทธิ์ต่างๆไว้ นะเช่นผู้รับจำนอง นะเจ้าของรวมที่ได้จดทะเบียน ที่ได้จดทะเบียนไว้ ผู้ทรงสิทธิ์ยึดหน่วงนะแต่ปัญหาที่สำคัญอยู่ที่มาตรา324วงเล็บ4นะผมจะอธิบายให้ฟังเขาบอกว่า ผู้ทรงสิทธิ์อื่นนะนอกเหนือจาก บุคคลทั้ง3ประเภทนั้นเนี่ยหากต้องการได้รับส่วนแบ่งในเงินที่ได้จากการขายทอดตลาด หรือว่าจำหน่ายหรือขอให้นำเงินดังกล่าวเนี่ยมาชำระหนี้แก่ตนก่อนเจ้าหนี้อื่นจะต้องยื่นคำร้องต่อศาลภายใน15วันนับแต่วันที่ขายหรือจำหน่ายทรัพย์สินนั้น นะ ทำให้เกิดปัญหา กรณีที่ว่าคู่สมรสเนี่ยประสงค์จะขอกันเงินนะครับกันส่วนเงินของตนเนี่ยต้องอยู่ภายใต้บังคับของมาตราดังกล่าวด้วยหรือไม่นะกรณีนี้นะเคยมี ศาลฎีกานะครับเขาเห็นว่ากรณีนี้ นะของบุคคลผู้มีทรัพยสิทธิ์ที่อยู่เหนือ ภายใต้บังคับของมาตรา322เนี่ยซึ่งกำหนด ให้การบังคับคดีต้อง ทำให้เกิด ผลกระทบต่อสิทธิของบุคคล ผู้มีทรัพยสิทธิ์ด้วยเนี่ยนะ ไม่ได้เป็นกรณีที่อยู่ภายใต้ของมาตรา324วงเล็บ4นะครับที่จะต้องยื่นคำร้องเพื่อขอ ได้ส่วนแบ่งของตนก่อนเจ้าหนี้อื่น ที่จะต้องยื่นคำร้องภายใน15วันนับแต่ขายทอดตลาด ทำให้ แม้นางขอไข่เนี่ยนะจะยื่นคำร้องเกินกำหนด15วันดังกล่าวก็ยังสามารถทำได้นะครับนะตามมาตรา322นะ ในส่วนที่เจ้าหนี้นะครับโต้แย้งว่าหาก จากการเงินให้นางขอไข่นะไปจะต้องนำเงินที่นายบอใบไม้เนี่ยนะก็คือ เอาเงินส่วนตัวเนี่ย ไปไถ่ถอนจำนองออกก่อนนั้นเนี่ยแม้อาจจะเป็นจริงอยู่ นะที่เจ้าหนี้กล่าวอ้างนะแต่ก็คงเป็นปัญหา ที่ต้องไปว่ากล่าวกันต่างหากนะครับระหว่างนายบอใบไม้กับนางขอไข่เองว่าแม้ว่านายบอใบไม้เนี่ยจะใช้เงินส่วนตัวไถ่ถอนจำนองไปแต่สิทธิระหว่างเจ้าของรวมด้วยกันเนี่ย จะแบ่งสัดส่วนกันยังไงนะเป็นเรื่องที่ผู้ที่เป็นเจ้าของรวมเนี่ยจะได้ไปดำเนินคดี ไปดำเนินการกันเองนะครับไม่ใช่กรณีที่เจ้าหนี้เนี่ยจะยกขึ้นมากล่าวอ้างว่าใช้สิทธิ์แทนเจ้าของรวมอีกคนหนึ่งได้ ดังนั้นนะครับในกรณีที่จะนำสินสมรสเนี่ยนะครับ ไปขายทอดตลาดในการบังคับคดีเนี่ยหากคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยที่ไม่ได้เป็นลูกหนี้ตามคำพิพากษาด้วยเนี่ยจะขอกันส่วนเงินที่ได้จากการขายทอดตลาดก็สามารถทำได้แม้เกินกำหนด15วันนะนับแต่วันขายทอดตลาดไปแล้วก็ตามนะครับนะ อันเนี้ย มันเป็น ตัวอย่างฎีกาที่ดีมากนะซึ่งผมอยากจะ ชี้ให้เห็นทางสว่างของคนที่เป็นคู่สมรสนะครับกรณีที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยนะคุณสามารถไปร้องขอกันส่วนในสินสมรสของคุณได้นะครับ นะครับ คือถ้าเกิดมันไม่มีข้อตกลงใดๆไว้นะ สามารถไปร้องกันส่วนได้แม้เกิน15วันก็ตามนะ เอาตัวอย่างนี้ไปใช้นะครับเวลาคุณเกิดปัญหาขึ้นมาเจ้าหนี้ไปยึดทรัพย์สินที่มันเป็นสินสมรสนะครับ เราในฐานะเป็นคู่สมรสเราไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการที่เขาไปกู้ยืมหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยมันเป็นสินสมรสหลังที่เราหย่าไปแล้วเนี่ยเราก็มีสิทธิ์จะไปขอกันส่วน ขายทอดตลาดได้เงินเท่าไหร่ไปขอกันส่วนเอาเงินนั้นมาครึ่งหนึ่งนะครับนะอย่าลืมไปใช้สิทธิ์นี้นะครับวันนี้ ผมอธิบายแค่นี้ก่อนนะครับนะสนใจก็เข้ามาสมัครกันได้นะครับนะจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับนะหรือว่าเป็น LINE ID ให้ครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ